อ่ะสวัสดีครับ ฮัลโหล test test อ่ะโอเคได้ยินนะครับ อ่ะสวัสดีครับครูชื่อนะครับก่อนอื่นเลยก็ขอแนะนำตัวกันสักนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับครูชื่อพีทนะครับหรือว่าชื่อศรัณนะครับเป็นครูสอนวิชาวิทยาการคำนวณม สองนะครับสอนพวกเราเนี่ยแหละนะครับห้องที่ครูจะสอนก็มีห้องม สองทับสิบ ทับสิบสองทับสิบสี่แล้วก็ทับสิบหกนะครับสี่ห้องนะครับ เดี๋ยวได้เจอกันแน่นอนนะครับก็คือที่ ท่านนักเรียนเห็นคลิปตอนนี้ก็คือครูอัดเพราะว่า เป็นการสอนระยะไกลหรือว่าสอนออนไลน์นั่นแหละนะครับเป็นการสอนแบบ สื่อทางไกลอ่ะนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ผลมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าครูก็อัดไว้ก่อนนะครับเผื่อได้ใช้ประโยชน์ในอนาคตได้แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าตอนที่เราเรียนจริงๆจังๆเนี่ยตอนที่เปิดเทอมหนึ่งกรกฎาคมเนี่ยยังไงเราได้เจอกันอยู่แล้วอาจจะได้เอาไป ทบทวนความรู้เดิมนะครับหรือว่าทบทวนใหม่เลยก็ได้สำหรับคนที่ไม่เข้าใจนะครับเอาไว้ใช้สอบได้ด้วยนะครับเอาไว้อ่านย้อนหลังนู่นนี่นั่นหรือว่ามาดูคลิปย้อนหลังได้นะครับแต่ว่าวันนี้ นะครับเราไม่ได้มาเรียนนะครับวันนี้เรามาปฐมนิเทศนะครับก็คือปฐมนิเทศเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างก็เราจะมาแนะนำรายวิชากันนะครับแล้วก็มาแนะนำตัวครูนะครับแนะนำวิธีการส่งงานแนะนำวิธีเรียนนะครับในในในช่วงของโควิดเนี่ยนะครับ เออเพราะว่าที่เราเปิดเทอมช้าก็เพราะว่าโควิดเนี่ยแหละใช่ไหมที่มันทำให้พวกเรา เบื่อมากอยู่บ้านกันเป็นเดือนสองเดือนนะครับบางคนก็อาจจะชอบก็ได้นะได้นอนกิน กินข้าวดูซีรีส์แบบครูนี่แหละ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะครับอ่ะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยนะครับครูจะเปิดสไลด์นะครับสไลด์ที่สอนนะครับอ่ะแป๊บหนึ่งโอเคครับมา สไลด์ที่ครูสอนเนี่ยในวันนี้ก็ประกอบไปด้วยหนึ่งสไลด์เท่านั้นนะครับเป็นสไลด์เกี่ยวกับแนะนำการปฐมนิเทศนะครับ วิชานะครับวิทยาการคำนวณสองนะครับรหัสวิชาเออขอโทษทีนะครับไม่ใช่งองูนะจริงๆมันต้องเป็นวอแหวนนะครับเพราะว่าตอนนี้คอมพิวเตอร์เนี่ยกลุ่มสาระคอมพิวเตอร์เนี่ย ได้ย้ายไปอยู่กับวิทยาศาสตร์แล้วนะครับตอนนี้กลายเป็นกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ อ่ะแต่ว่าห้องพักครูหรืออะไรอย่างเงี้ยยังอยู่ห้องคอมเหมือนเดิมนะครับที่เราสอนก็ยังอยู่ห้องคอมเหมือนเดิมนะครับ เราเรียนกันห้องคอมปกติเนาะอ่ะครูผู้สอนนะครับก็คือชื่อศรัณนะครับ สังข์ทองนะครับหรือว่าชื่อพีทนั่นเองนะ หลายคนอาจจะเคยเจอครูแล้วแหละบางห้องครูก็เคยสอนแทนอาจารย์คนอื่นๆที่เขาไม่มาบ้างหรือว่าลาป่วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับครูก็เลยเข้าไปสอนอยู่รู้สึกจะหนึ่งทับสิบหกเนี่ยครูเคยเข้าไปสอนครั้งหนึ่งนะครับตอนที่พวกเราอยู่ม หนึ่งแหละตอนนี้พวกเราก็ขึ้นม สองแล้วเนาะเดี๋ยวก็ได้เจอกันอีกนะครับ อ่ะต่อมาครับคำอธิบายรายวิชานะครับครูก็จะอธิบายแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับ วิชาเนี้ยนะครับเนี่ยเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณเล่มนี้เราจะได้เรียนหนังสือเล่มนี้แหละนะครับ เล่มสีม่วงๆเนี่ยเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณของม สองนะครับจะประกอบไปด้วยทั้งหมด สี่หน่วยนะครับเราจะจริงๆในหนังสือเนี่ยมีอยู่ห้าหน่วยนะแต่ครูรวบยอดมาเหลือแค่สี่หน่วยเพราะว่าด้วยระยะเวลาค่อนข้างจำกัดจากปกติเราเรียนสองชั่วโมงก็คือสองคาบติดนะครับแต่ตอนนี้ หน่วยกิตมันถูกลดเหลือ ศูนย์จุดห้า นะครับหนึ่งวิชาแล้วก็ ศูนย์จุดห้า กับอีกหนึ่งวิชาหนึ่งวิชาที่ว่านี้หนึ่งวิชาแรกก็คือวิทยาการวิทยาการคำนวณนะครับอีกวิชาหนึ่งก็คือการเขียนโปรแกรมเบื้องต้น เรายังเรียนคาบคู่เหมือนเดิมแต่วิชาเราเปลี่ยนนะครับเราจะเรียนวิทยาการคำนวณเนี่ย หนึ่งชั่วโมงและก็อีกหนึ่งชั่วโมงเรียนเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะ บีบเนื้อหาลงมานะครับย่อยเนื้อหาลงมาจริงๆเนื้อหามันเยอะมากๆนะครับเนื้อหามันเยอะมากๆถ้าเราจะเรียนกันเต็มๆก็น่าจะแบบสองหน่วยกิตก็ยังได้นะครับ แปดสิบชั่วโมงอ่ะแต่อันนี้เราก็เหลือเนาะเวลามันเหลือน้อยนะครับเหลือยี่สิบชั่วโมงในหนึ่งในหนึ่งวิชาเนี้ยนะครับก็จะมีสี่หน่วยนะครับ อ่ะหลังจากบ่นมานานนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดสี่หน่วยนะครับหน่วยการเรียนรู้สี่หน่วยการเรียนรู้นะครับเราเรียนวิชานี้เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับแนวคิดเชิงคำนวณสรุปให้ละกันนะครับแนวคิดเชิงคำนวณนะครับแล้วก็เกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมนะครับ โปรแกรมที่ว่านี้ก็เป็นโปรแกรม Python นะครับโปรแกรม Python นะครับภาษาง่ายๆไม่ยากเท่าไหร่นะแล้วก็ต่อมาก็จะเรียนเกี่ยวกับองค์ประกอบคอมพิวเตอร์ระบบคอมพิวเตอร์เทคโนโลยีการสื่อสารนู่นนี่นั่นนะครับซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์นะครับอะไรพวกนั้น Peopleware นะแล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัยนะครับก็เป็นเรื่องใกล้ตัวของพวกเราเองนั่นแหละนะครับ อ่ะต่อมานะครับ โอเคนะครับต่อมาก็คือ เนี่ย เห็นไหมเนื้อหาโดยสังเขปจะประกอบประมาณนี้มีทั้งหมดสี่บทสี่หน่วยการเรียนรู้นะครับ คะแนนเนี่ยอันนี้ครูยังไม่ fix นะจริงๆอาจจะหน่วยหนึ่งอาจจะสิบ สิบห้าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวดูอีกทีนึงแต่ว่าให้ยึดตามนี้ไปก่อนนะครับหน่วยละสิบห้าคะแนน และสอบอีกสี่สิบคะแนนนะครับสอบกลางภาคยี่สิบคะแนนสอบปลายภาคอีกยี่สิบคะแนนรวมเป็นสี่สิบคะแนนคะแนนเก็บนักเรียนมีทั้งหมดหกสิบคะแนนเออครูบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้านักเรียนนะครับส่งงานครูนะครับ ไม่ว่าจะส่งงานจะถูกผิดมากน้อยแค่ไหนเนี่ยจะสวยมากน้อยสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหน บอกไว้ก่อนเลยว่านักเรียนไม่มีทางติดศูนย์ถ้านักเรียนส่งงานครูครบนะครับครูไม่ได้ใจร้ายขนาดที่จะว่าแบบไม่ส่งกดเกรดยับให้ศูนย์ให้ศูนย์ครูเป็นคนตามงานนะครับเป็นคนตามงานทวงงานยิกยักยิกยิกเลยสำหรับคนที่ไม่ยอมส่งงานเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรำคาญครูนะถ้าครูตามงานพวกเราเพราะครูไม่อยากให้พวกเราเนี่ยสอบตกหรือว่าได้ติดศูนย์นะครับเพราะว่าถ้ามาติดศูนย์กับครูเนี่ย บอกไว้ก่อนนะว่าแก้ไม่ง่ายนะครับแก้ไม่ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นอย่าติดศูนย์เลยดีกว่าเนาะอ่ะโอเคครับ ก็รวมเป็นสอบเทอมครึ่งครึ่งแรกเนี่ยสามสิบ ยี่สิบนะครับคะแนนเก็บสามสิบสอบกลางภาคอีกยี่สิบอีกครึ่งนึงก็คะแนนเก็บสามสิบกลางปลายภาคอีกยี่สิบรวมเป็นหกสิบบวกสี่สิบเท่ากับหนึ่งร้อยคะแนนเต็มนะครับอ่ะ โอเค ต่อไปครับอ่ะประวัติครูผู้สอนนะครับครูชื่อศรัณ สังข์ทองนะครับหรือเรียกว่า Kru-Peat ก็ได้หรือครูแรมบางคนก็เรียกครูแรมก็ได้นะครับ ครูแรมเด้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า Kru-Peat แลมเด้ก็แล้วแต่พวกเราจะเรียกนะครับ อ่ะ บรรจุรับราชการมาสองปีจริงๆก็ตอนนี้ก็สองปีกว่านะครับสองปีกว่าแล้วนะครับ หลายคนอาจจะเจอเจอครูบ้างไม่เจอครูบ้างก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราก็ได้เจอกันในคาบเรียนเนี่ยแหละนะครับจบมาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับบางเขนนี่เองนะครับวิทยาวิทยาเขตบางเขนนะครับคณะศึกษาศาสตร์สาขาธุรกิจและคอมพิวเตอร์ศึกษานะครับอ่านี่ก็เบอร์เบอร์โทรครูนะติดต่อได้ตามนี้นะครับแต่ช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งโทรมาตอนเช้าเลยนะครับบางทีตอนช่วงนี้ครูก็ติดอบรมบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าแต่ช่วงเปิดเทอมปกติอะติดต่อได้ตลอดเลย เจ็ดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเนี่ยหรือ ไลน์ เนี่ยติดต่อทิ้งไว้หรือว่าจะเป็น Facebook ก็แล้วแต่นะครับติดต่อได้ตลอดอ่ะ ต่อมานะครับข้อตกลงนะครับอันนี้เป็นข้อตกลงที่ร่วมกันในชั้นเรียนไม่ได้ไม่ได้ข้อตกลงร่วมกันระหว่างเรียนตอนนี้นะนะครับ ก็คือข้อตกลงนี้รู้ไว้ก่อนละกันคร่าวๆนะครับห้ามเปิดคอมพิวเตอร์ก่อนได้รับอนุญาตใครเปิดก่อนกูตีมือหักเลยนะครับอ่ะล้อเล่นไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแต่จริงๆพอเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยไอ้ข้อที่หนึ่งเนี่ยแทบไม่ได้ไม่ได้ใช้เลยเพราะว่า นักเรียนกว่าจะมากว่าจะอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางทีครูเปิดคอมรอนักเรียนด้วยซ้ำนะครับไม่ได้รอให้นักเรียนมาเปิดเองหรอกครูเปิดรอนักเรียนเพื่อที่จะว่านักเรียนมาถึงจะได้เรียนเลยนะครับอ่าต่อมาห้ามนำอาหารเข้ามารับประทานอาหารในห้องเรียนนะครับปลอลูกอมแอบเอาเข้ามาได้กินได้แต่ต้องเก็บไปทิ้งให้เรียบร้อยนะครับเจอโต๊ะใครปรับชิ้นละห้าบาทเลยนะครับ อ่าครูเข้าใจแหละบางทีเราแอบเอาลูกอมลูกอมอะไรเงี้ยเข้ามากินเนี่ยนะครับมันเป็นปกติอยู่แล้วนะครับแต่ว่าไอ้พวกอาหารที่มันมีกลิ่นมากเนี่ยเช่นข้าวเหนียวไก่ย่างข้าวเหนียวนู่นนี่นั่นข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือแม้กระทั่งทุเรียนตอนนี้คงไม่มีใครเอาทุเรียนเข้าไปกินเนาะเออไอ้พวกที่มีกลิ่นน่ะครูอยากให้นักเรียนเนี่ยกินข้างนอกให้หมดก่อนนะครับแล้วค่อยเข้าในห้องนะครับเพราะบางทีเนี่ยนักเรียนชอบเอาขยะไปซุกใต้คีย์บอร์ดใต้ ใต้โต๊ะบ้างใต้เอาไปยัดกระเป๋าเพื่อนก็มีนะครับอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอย่าทำแบบนี้เนาะอ่าต่อมาปิดคอมพิวเตอร์และเก็บเก้าอี้ทุกครั้งหลังเลิกใช้งานนะครับเราเนี่ยมาเรียนห้องส่วนรวมนะครับไม่ได้เรียนแค่ห้องเราห้องเดียวเนาะเพราะเรียนตั้งแต่ห้องพี่มหนึ่งมสองจนไปถึงมหกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาความสะอาดแล้วก็ดูแล ดูแลให้มันใช้งานได้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเป็นคุณสมบัติของผู้ใช้ที่ดีนะครับผู้ใช้คอมพิวเตอร์ในห้องคอมพิวเตอร์ของโรงเรียนเศรษฐบุตรบำเพ็ญเนาะนะครับ อ่าต่อมาครับดูแลรักษาความสะอาดก็พูดไปในข้อเมื่อกี้แล้วนะครับส่งงานให้ตรงตามกำหนดระยะเวลาในข้อนี้สำคัญนะครับเปิดเทอมจริงๆเนี่ยครูชอบตามงานมากถ้านักเรียนไม่ส่งครูก็จะตาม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 ยิกยิกทวงทวงเลยนะครับแต่ถ้านักเรียนบอกว่าอาจารย์ครับงานผมเยอะมากคุณครูครับงานหนูหลายวิชามากทำไม่ทันเลยหรือแบบวันนี้ เมื่อวานหนูป่วยนะครับ ก็เลย <coughs> ขอโทษครับ ก็เลยทำงานไม่ทันนะครับ อะไรเงี้ยคุยกันได้ครับ คุยกันได้นะครับ พิจารณาได้ตามความเหมาะสม แล้วก็ความตั้งใจเรียน แล้วก็บางทีก็อารมณ์ของครูผู้สอนนะครับ อ่ะ <coughs> เนี่ยขออนุญาตครับ พอดีว่า ไม่ค่อยสบายนะครับ ไอหน่อย ต่อมาครับ ตั้งใจเรียนสักนิดก็จะดีใจมากๆเลยนะครับ เพราะว่าครูก็ตั้งใจทำสื่อการสอนทำบทเรียนออนไลน์ทำออกแบบสื่อ PowerPoint นู่นนี่นั่นนะครับ ใบความรู้พวกนี้ตั้งใจให้พวกเราได้อ่าน พวกเราได้เรียนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยครูก็อยากเห็นนักเรียนเนี่ยเอออย่างน้อยเนี่ยสักนิดนึงช่วยตั้งใจเรียนหน่อยก็จะดีกับตัวเรามากๆเลย แล้วก็เป็นไงครับ เกรดก็ดีด้วยเนาะอ่ะข้อที่เจ็ดเนี่ยหลายคนข้อนี้เนี่ยผู้ชายเยอะมากลงเกมนะครับ ห้ามลงโปรแกรมอื่นๆที่ได้รับอนุญาต เช่นเกม หรือเว็บไซต์ที่ไม่เหมาะสม สิบแปดบวก ยี่สิบบวก ยี่สิบห้าบวก แล้วแต่พวกเรานะครับ แล้วแต่จะคิดว่ามันคืออะไรบ้างเนาะไอโปรแกรมเนี่ยครูห้ามพวกเราไม่ได้หรอก บางทีตอนนี้เกมอ่ะมันก็ถูกลงไปแล้ว บางทีเนี่ยเปิดมาเนี่ย Steam บ้าง Origin บ้าง หรือแม้กระทั่ง Garena ที่กำลังฮิตฮอต แล้วก็ไอโปรแกรมจำลอง Android นะครับ โปรแกรมระบบปฏิบัติการจำลอง Android อะไรต่างๆ พวกนั้น พวกเราก็ชอบเล่นกันนะครับ บางคนก็ เล่นแบบชิวๆหน่อย วาย แปด ไอ้พวกนี้ได้หมด จริงๆครูไม่ได้ห้ามหรอก แต่ว่านักเรียนเนี่ยต้องทำยังไงก่อนครับ นักเรียนต้องทำงานครูให้เสร็จก่อนในคาบ เมื่อนักเรียนเสร็จแล้วมาส่งหน้าโต๊ะครูแล้วเนี่ย ก็เป็นไงครับ เล่นได้เลยตามอัธยาศัย แต่ว่าอย่าส่งเสียงดังนะครับ เพราะว่าถ้านักเรียนส่งเสียงดังครูจะล็อกจอนักเรียนได้เนาะในอันนี้พูดถึงกรณีที่เราเรียนกันที่โรงเรียนเนาะ แต่ถ้าพูดถึงตอนที่เราเรียนกันออนไลน์เนี่ยเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีหนึ่ง นะครับ เว็บไซต์ที่ไม่เหมาะสมก็นักเรียนก็รู้อยู่แล้วนะครับ อะไรบ้างนะครับ เว็บลามกอนาจารเว็บการพนันนู่นนี่นั่นนะครับ อะไรที่มันไม่ค่อยดีกับพวกเรา หรือว่ายังไม่เหมาะสมกับวัยอะไรของพวกเราเนี่ย ก็อย่าเพิ่งไปเข้ามันนะครับ เออ พูดแค่นี้ละกัน อ่ะ ต่อมาห้ามแงะแกะเครื่องคอมพิวเตอร์ช่วยกันดูแลด้วยนะครับ ตัวอย่างเช่นคีย์บอร์ดเนี่ยนักเรียนมีคีย์บอร์ดมีเมาส์อยู่อย่างเงี้ยหรือจอเนี่ยนะครับ นักเรียนชอบเอาคีย์บอร์ดไปแงะบ้าง แงะปุ่มบ้าง เอาปากกา liquid มาระบายสีจอมาทำให้มันเปื้อนเมาส์เนี่ยกดคลิกไม่ได้นักเรียนงัดมันขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือแม้กระทั่งนักเรียนหัวร้อนทำงานแล้วบางทีแบบ เป็นไงครับไฟดับอย่างเงี้ย มีพี่คนหนึ่งเขาไฟดับคอมไฟดับปุ๊บเขาทำงานอยู่รู้สึกจะตัดต่อวิดีโออยู่นะครับต่อยหน้าจอต่อยหน้าจอพังไปเลยนะครับของโรงเรียนเนี่ยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยใจเย็นๆคุยกันได้นะครับถ้ามันไม่เสร็จจริงๆเดี๋ยวเราคุยกันได้ไม่ต้องหัวร้อนขนาดนั้นเนาะโอเคต่อไปครับข้อสุดท้ายง่ายๆเลยถ้านักเรียนดื้อครูก็จะดุและเกรดของนักเรียนก็จะเป็นไงครับโดนครูกดแน่นอนแต่ถ้านักเรียนตั้งใจเรียนให้ความร่วมมือครูจะใจดีมากเออเห็นหน้าอย่างเงี้ยอย่างที่ครูบอกเนี่ยนะครับครูอาจจะหน้าโหดหน้าดุนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเรารู้จักกันเรียนกันไปเรื่อยๆเนี่ย ครูเนี่ยเป็นคนใจดีมากเป็นคน friendly สนุกสนานแน่นอนนะครับถ้านักเรียนตั้งใจเรียนนะครับเราแฟร์ๆกันอยู่แล้วนะครับเออสรุปแล้วนักเรียนดื้อครูดุนักเรียนตั้งใจเรียนครูก็จะใจดีกับพวกเรานะครับแถม spoil เกรดอีกต่างหากเห็นปะอ่ะโอเคครับยังไงก็ขอให้โชคดีเกรดสี่ทุกคนล่วงหน้านะครับ อ่ะติดต่อครูได้ที่ไหนบ้างครับห้องพักครูครับห้องพักครูคอมพิวเตอร์ครับตึกห้าชั้นสี่นะครับอยู่ห้องตรงกลางเลยหรือบางทีครูไม่อยู่ห้องนั้นครูก็จะอยู่ห้องวิทยาบริการตึกหนึ่งชั้นสองหรือว่าห้องหนึ่งสองหกนะครับที่มันจะเป็นตรงข้ามก่อนเป็นทางเชื่อมอะครับชั้นสองเนี่ยทางเชื่อมจะไปตึกวิทยาศาสตร์ตรงนั้นแหละนะครับเออ นะครับต่อมาอาจจะบางทีอาจจะไปอยู่ห้องบริหารทั่วไปนะครับบริหารทั่วไปก็ห้อง ที่ครูทำงานเกี่ยวกับการตัดสติกเกอร์ข้อความต่างๆทำไวนิลอะไรพวกนี้นะครับอ่ายังไงก็ติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะครับว่าครูอยู่ไหนอยู่ไหนนะครับ Kru-Peat ครูแรมแล้วแต่เรียกนะครับ ไลน์ติดต่อได้ทางนี้ Facebook ก็ตามนี้เลยศรัณ สังข์ทองนะครับ ได้ทุกสามช่องทางนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับอ่าโทษทีนะครับ อ่ะอันนี้เป็นกิจกรรมที่หนึ่งแนะนำตัวเองนะครับเดี๋ยวว่ากันละกันอันนี้นักเรียนต้องทำส่ง ต้องทำส่งในเมลครูนะครับหรือจะทำส่งใน Google Classroom ก็ก็ได้นะครับแต่จริงก็อยากให้ส่งใน Google Classroom อ่ะเนาะเดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งคลิปนะครับอธิบายเกี่ยวกับการเรียนด้วย Google Classroom นะครับที่สำคัญนักเรียนต้องมี Gmail นะครับอีเมลโรงเรียนหรือ Gmail ก็ได้ใครไม่มีนะครับเดี๋ยวครูจะสอนสมัคร Gmail ให้ในคลิปนั้นเลยนะครับในคลิปที่การเข้าไปเรียนกับ Google Classroom เนี่ยนะครับเดี๋ยวครูจะอัดคลิปให้นะครับ ก็คือเมื่อนักเรียนได้เมลแล้วเนี่ยขอร้องว่าให้นักเรียนจำเมลตัวเองให้ได้นะครับแล้วก็จำ password ตัวเองให้ได้อย่าสมัครใหม่เรื่อยๆเลยนะครับเสียเวลาจำเมลเนี่ยแหละใช้เลยยึดอันเนี้ยไว้ใช้เลยนะครับจะดีที่สุดแล้วเนาะอ่ะส่วนสไลด์นี้อาจจะมีสละขึ้นอะไรอย่างนี้บ้างขออภัยนะครับเดี๋ยวว่าเดี๋ยวทำอีกแบบหนึ่งให้นะครับ จะทำเป็นไฟล์ Word ให้นะครับจะง่ายกว่าเนาะ โอเคเดี๋ยวมาว่ากันในส่วนของงานนะครับอันนี้ปฐมนิเทศก่อน อ่ะนะครับควิดข้ามไปแล้วกันนะครับตอนนี้เราไม่ได้เรียนนะครับอ่ะสรุปการเรียนช่วงโควิดเป็นยังไงบ้างครับหนึ่งก็คือ Facebook กลุ่มนะครับ Facebook กลุ่มเพจ Google Classroom นะครับ Channel YouTube สามอย่างเนี้ย เราจะอาศัยช่องทางสามอย่างเนี้ยครูเชื่อว่า นักเรียนน่าจะเข้าถึงได้อยู่แล้วนะครับอันที่หนึ่ง Facebook กลุ่มเดี๋ยวครูจะมีลิงก์หรือว่า คิว อาร์ Code เนี่ยให้นักเรียนจอยเข้ามาในกลุ่ม ครูนะครับแล้วก็เพจ Facebook ที่ครูสร้างเอาไว้นะครับอันนี้ครูจะมีการไลฟ์สดนะครับบางทีอาจจะสอนบ้างตอบคำถามนู่นนี่นั่นบ้างนะครับในช่วงของของการเรียนการสอนในช่วงของที่ปิดเทอมยังไม่เปิดเทอมนะครับช่วงที่โควิดมันกำลังระบาดอยู่ตอนนี้นะนะครับ โอเค ต่อมาครับ Google Classroom เนี่ย อันเนี้ยเราจะเป็นแกนหลัก เมนหลักนะครับ ในการเน้นนะครับ เนื้อหานู่นนี่นั่นจะอยู่ในนี้ แต่ว่า Facebook กลุ่มไม่ใช่ไม่มีนะ ครูจะอัปเดตควบคู่กันไปนะครับ แต่การส่งงานเนี่ย ครูอยากจะให้ส่งงานใน Google Classroom ก่อนนะครับ เผื่อว่าในอนาคตเนี่ย เช่นตอนเปิดเทอมเราเราเป๊ะแล้วไง ตอนปิดเทอมเราเรียนแบบผ่าน Google Classroom ไปแล้ว แต่ว่าพอเปิดเทอมปุ๊บ เป็นไงครับ ได้ใช้ต่อต่อยอดไปได้อีก เห็นป่ะ ง่ายด้วยนะครับ ต่อมา Channel YouTube อันนี้ครูจะอัดคลิป อย่างเช่นคลิป อันนี้ที่ครูอัดอยู่ตอนนี้ ครูก็จะอัดลง Channel YouTube ด้วยเหมือนกันนะครับ Channel YouTube ไม่พอ ครูก็จะแชร์ลงใน Facebook ด้วยนะครับ Facebook กลุ่มเพจ หรือว่าทั้ง Facebook กลุ่มแล้วก็ Facebook Page เลยนะครับ แล้วก็แชร์ลิงก์ลงใน Google Classroom อีกต่างหากนะครับ ก็แชร์ทุกช่องทางเลย เราจะเรียนอันนี้ควบคู่กันไปนะครับ อ่า ต่อมาครับ สรุปการส่งงาน เมื่อกี้การเรียนใช่ไหม เออ เมื่อกี้การเรียนอันนี้เป็นการส่งงานช่วงโควิดนะครับ ส่งผ่าน Google Classroom นะครับ ส่งยังไง เดี๋ยวครูจะบอกในคลิปที่ครูสอนการใช้ Google Classroom ในการเข้าเรียนเนี่ยนะครับ ต่อมาส่งชานอ่าไม่ใช่ส่งชาน ส่งผ่านแชท Facebook นะครับ อันนี้นักเรียนคงจะง่ายอยู่แล้ว นักเรียนคงจะทำเป็นอยู่แล้วมสองเนาะ หลายคนก็เล่น Facebook กันแทบจะทุกคนอยู่แล้วนะครับ ก็เข้าไปแชท แล้วก็เข้ามาที่ Facebook ครูกดแชทปึ้ง แล้วก็ลากไฟล์เข้ามากด Enter จบนะครับ อย่าลืมใส่ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย ต่อมาส่งผ่านอีเมลนะครับ อันนี้หลายคนก็ส่งเมลเป็น แต่บางคนก็ยังส่งเมลไม่เป็นนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวครูจะสอนนะครับ ว่ามันทำยังไง ทั้งทั้งสมัครเมล ทั้งส่งเมลเนี่ยทำยังไงนะครับ อ่ะสามอย่างนี้นะครับ สามช่องทางเนี้ยในการส่งงานช่วงโควิดนะ ช่วงโควิดนะครับ เราจะส่งผ่านสามช่องทางนี้ก่อน แต่จริงๆแล้วตอนเปิดเทอมเนี่ย ไอ้สามช่องทางเนี้ยก็ยังส่งอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ เป็นไปได้ก็ทำให้เป็นทั้งหนึ่ง สอง สามตัวนี้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือลิงก์กลุ่มนะครับ ลิงก์กลุ่ม Facebook ถ้านักเรียนดูอยู่ตอนนี้นักเรียนสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวครูจะติดตามจากที่ปรึกษาของนักเรียนทั้งทั้งสี่ห้องนะครับ ให้เอา คิว อาร์ Code นี้ส่งในไลน์กลุ่มพวกเรา แล้วก็กดจอยเข้ามาใน Facebook ครูหน่อยนะครับ เออ ตามนี้เลยนะครับ อ่ะ โอเคครับ ขอบคุณมากสำหรับวันนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะขอเสริมอะไรนิดนึงนะครับ ตัวอย่างเช่น อย่างที่บอกนะครับ Google นะครับ เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะครับ อ๋อ มันมีอีกหนึ่ง มันมีอีกหนึ่งข้อนะครับ อีกหนึ่งอย่างก็คือการไลฟ์สดนะครับ การไลฟ์สดก็คือการเรียนเนี่ยเห็นไหมจริงๆมันจะมีช่องนี้ไลฟ์สดนะครับ คุณลืมใส่เข้าไป ก็จะมีไลฟ์สดผ่าน Facebook กลุ่มนะครับ ไลฟ์สดผ่าน Facebook กลุ่ม หรือการใช้ Google Meet นะครับ Google Meet ในการมาจอยวิดีโอกันนะครับในการมาจอยสนทนาแลกเปลี่ยนนู่นนี่นั่นกันนะครับ นะครับ อ่ะ โอเค ก็คืออย่างนี้ครับ อ่ะเรามาดูคร่าวๆก่อนละกันนะครับคร่าวๆก่อนเนี่ยเห็นไหมกลุ่มที่ครูสร้างเนี่ยถ้านักเรียนไม่ได้มี คิว อาร์ code เนี่ยนักเรียนก็พิมพ์อย่างนี้ก็ได้ Kru-Peat อีอี อีอีกรรมมสองวิทยาการคำนวณพิมพ์ตามนี้เลยเห็นไหมครับแล้วก็เลือกซอสตรงนี้เป็นกลุ่มนะครับอย่าไปเลือกทั้งหมดนะมันจะหายากเลือกซอสเป็นกลุ่มเนี่ยแหละเด้งขึ้นมาแรกเลยเห็นปะ ก็กดคลิกเข้าไปแล้วก็กดสมัครเข้าร่วมเข้ามานะครับอันนี้ครูเพิ่งสร้างเลยนะครับอันนี้ยังไม่ได้ปรับแต่งอะไรแค่ให้นักเรียนเข้ามาก่อนให้นักเรียนเข้ามาก่อนนะครับเข้ามาก่อนอืม ต่อมานะครับ อีกอันนึงอะไรนะ เป็น Facebook สำหรับพีท Kru-Peat ไม่ใช่เออ Kru-Peat นะครับอันนี้คือเพจที่ครูสร้างนะครับ Kru-Peat หน้าโหดแต่มีโหมดน่ารักนะครับเนี่ยเป็นไงนะครับ ชื่อ เพจครูให้นักเรียนมากดไลค์หน่อยนะครับแล้วก็ติดตามนิดนึงนักเรียนจะได้รู้ว่าเนี่ยนี่คือครูนะอันนี้คือครูนะครับเป็นลงไว้ช่วงช่วงเมษาช่วงสงกรานต์เนี่ยนะครับเนี่ยก็จะมีเดี๋ยวครูจะไลฟ์สดผ่านเฟซอันนี้นะครับแล้วก็จะบอกคะนงคะแนนนู่นนี่นั่นข้อมูลอะไรพวกนี้นะครับอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ อย่าลืมมากดไลค์กดติดตามให้ครูหน่อยนะโอเคขอบคุณมากครับอะไรอีกนะเมื่อกี้เดี๋ยวนะสักครู่นะครับ Facebook กลุ่มเรียบร้อยแล้ว Facebook Page เรียบร้อยแล้วต่อมา Google Classroom นะครับ Google Classroom ก็คือ ให้นักเรียนพิมพ์ Google อย่างเงี้ยครับแล้วก็พิมพ์คำว่า Google Classroom นะครับ ก็คลิกอันแรกเลยแต่นักเรียนต้องมีอีเมลก่อนนะครับมีอีเมลก่อนนะ อีเมลในที่นี้ก็คือ Gmail นี่แหละนักเรียนต้องมี Gmail ก่อนนะครับอย่างครูเนี่ยครูมี Gmail แล้วเห็นว่าบัญชีที่ครูใช้ก็คือชื่อว่า Kru-Peat เนี่ยเนี่ยครับครูสร้างไว้แล้วสี่ห้องเนี้ยเห็นไหมครับสองทับสิบทับสิบสองทับสิบสี่แล้วก็ทับสิบหกครูสร้างไว้แล้วนะครับแต่เนื้อหาข้างในอาจจะยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่แต่ก็เร็วๆนี้แหละนะครับอีกไม่เกิน สองสาม ครูให้ สองสาม วันเนี่ยเสร็จแน่นอนนะครับเพราะว่ามันต้องเสร็จนะเนาะ <laughs> โอเคนะครับเนี่ยเห็นไหมครับก็เข้ามามันจะเป็นหน้าต่างแบบนี้ในหน้าของ stream เนี่ย บอกคร่าวๆแล้วกันเดี๋ยวไปเจาะลึกอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยเห็นไหม stream ก็จะบอกเลยว่า Kru-Peat เนี่ยโพสต์งานอะไรมั่งนักเรียนต้องมาตามงานนะครับเห็นไหมกิจกรรมก่อนเรียนนะครับมีอะไรบ้างบทที่หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ผู้คนตอนนี้มีใครบ้างอ่ามีแค่คนเดียวอันนี้เป็นครูเองแหละนะครับในการ test ดูว่ามันใช้ได้โอเคไหม อีกอันนึงก็คือสำคัญคือตรงนี้ครับรหัสนักเรียนจะเข้ามาได้ก็คือตรงนี้รหัสตรงนี้นักเรียนต้องพิมพ์มาจอยเข้ามาใน ในก่อนที่ พอเข้า Google Classroom เนี่ยนะครับนักเรียนกดจอยห้องเข้ามาเดี๋ยวครูจะบอกอีกทีหนึ่งว่าทำยังไงนะครับในคาบหน้าหรือว่าในวิดีโอคลิปหน้านะครับ อ่ะประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับ Google Classroom หน้าตาเป็นแบบนี้แหละไม่ยากเลยนะครับ ต่อมาครับ Meet ไปแล้วอ่าเหลือ Meet ใช่ไหม Google Meet คืออะไรนะครับ Google Meet นักเรียนพิมพ์คำว่า Meet ที่แปลว่าพบปะพบกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คลิกเข้าไป Meet เป็นไงครับแล้วก็จริงๆเดี๋ยวมันจะต้องป้อนรหัสการประชุมตรงนี้แต่ครูจะเริ่มการประชุมเสร็จตรงนี้ปุ๊บเห็นไหมครับ เนี่ย เดี๋ยวกล้องครูกล้องไม่ทำงานเพราะว่าครูใช้งานกล้องตัวนี้กับโปรแกรม โอ บี เอส อยู่นะครับเนี่ยแล้วเดี๋ยวก็จะกดลิงก์ตรงนี้แล้วก็ให้นักเรียนจอยเข้าไปนะครับไม่ยากเลยอันนี้ง่ายนิดเดียวเดี๋ยวมาว่ากันนะครับ หมดหรือยังเอ่ยอ๋ออีกอันหนึ่งคือ Channel YouTube ใช่ไหมครับ YouTube นะครับ เนี่ย YouTube นะครับครูมี Channel YouTube ชื่อว่า Kru-Peat นะครับ Kru-Peat ตรงนี้เลยนะครับช่องของคุณเนี่ยนะครับมากดมากดเนี่ยช่องของคุณ Kru-Peat เนี่ยที่ครูเคยสอนไว้บ้างอะไรแบบนี้นะครับ เยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวครูจะอัปเดตใหม่แล้วจะปรับปรุงใหม่ให้มันดีกว่านี้นะครับเนี่ยมากดติดตามหรือว่ามาดูคลิปย้อนหลังได้ที่ Channel อันนี้ของครูเองนะครับของครูเองอ่ะโอเคครับ วันนี้ก็คร่าวๆแค่นี้ก่อนละกันนะครับคร่าวๆแค่นี้ก่อนละกัน นะครับก็ นะครับ โอเคอันนี้อันนี้แล้วเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนฉากก่อนปุ๊บโอเคนะครับก็ยังไงเดี๋ยวเราได้เจอกันแน่นอนนะครับตอนเปิดเทอมนักเรียนทั้งสี่ห้องสองครับสิบ สิบสอง สิบสี่แล้วก็สิบหกนะครับ โอเคยังไงก็ดูแลสุขภาพรักษาตัวกันด้วยนะครับช่วงนี้ปิดเทอมก็ขยันอ่านหนังสือบ้างเดี๋ยวนักเรียนก็ เห็นมีข่าวแว่วๆว่าเดี๋ยวนักเรียนต้องไปรับหนังสือเนาะยังไงก็เดี๋ยวได้หนังสือมาปุ๊บก็เอามาอ่านทบทวนล่วงหน้าไว้ก่อนเดี๋ยวเปิดเทอมเราจะได้แบบไหลปื๊ดไหลปื๊ดนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ครูขอพอแค่นี้ก่อนละกันจริงๆเนี่ยเห็นไหมตอนที่ครูอัดเนี่ยตีสองแล้วนะ <laughs> นะครับนอนดึกนะครับนอนดึกนอนดึกอ่ะเดี๋ยวจะเมาส์ยาวไปกว่านี้เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ